ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำที่ดินเปล่านะคะ ที่ค้างภิบาลค่ะ ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะทุกท่าน เนื้อที่ 2 งาน 69.3 ตารางวา หน้าแปลงที่ดินกว้าง 20 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงสวยถมแล้วนะคะทุกท่าน ราคา 1,800,000 บาทค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนคอนกรีตผ่านหน้าแปลงที่ดินนะคะ มีโฉนดครุฑแดงค่ะทุกท่าน นส4จ สามารถปลูกสร้างบ้านที่พักอาศัยได้เลยนะคะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจที่ดินในคลิปนี้นะคะ เพื่อไปสร้างบ้านที่พักอาศัยสามารถติดต่อเจ้าของได้นะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ โทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดชมบ้าน หรือต้องการเจรจาต่อรองราคาสามารถสายตรงได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ